ครับ ที เค โซล่าเซลล์ อำเภอหนองกี่ วันนี้มานำเสนอชุดนอนนาราคาประหยัดของทางร้านนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรดูนะครับผมเอ่อมีชุด power box power box มีมีหูหิ้วสามารถ หิ้วติดตัวเราไปได้ทุกที่นะครับ ข้างในก็จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สิบสอง แอมป์เป็นลิเธียมฟอสเฟตครับ ใช้งานได้ สี่ถึงห้า ปีสบายๆ แล้วก็ทางร้านก็จะแถมพัดลมนะครับ พัดลมนี่ปรับได้สองระดับนะครับ พัดลมนี่มีสองใบพัด สามารถหมุนปรับได้ ปรับทิศทางได้อิสระ ปรับได้สองระดับครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟ เก้า วัตต์ สอง สองหลอด พร้อมสายไฟขนาด สิบ สิบ เมตรต่อหลอดนะครับ สามารถเดินสายไฟได้ ยาวมากครับ เดินไปที่ห้องน้ำห้องครัวห้องนอนได้สบาย มีสองหลอดนะครับ ขนาด เก้า วัตต์ มีแผงขนาด ห้าสิบ วัตต์ครับ เป็นแผงโมโนขนาด ห้าสิบ วัตต์ ชาร์จไฟได้เต็ม กลางวันนี้ชาร์จไฟเก็บไว้ใช้ในกลางคืนได้สบายครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB สำหรับชาร์จมือถือได้ สองช่องครับ นี่ช่องสำหรับต่อแจ็ค สิบสอง โวลต์ออกมาครับ ตัวนี้ขายในราคาพิเศษเพียง สี่พันเก้าร้อย บาท จัดส่งทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ สนใจติดต่อได้ ที เค โซล่าเซลล์ อำเภอหนองกี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ห้า หก แปด ทางร้านเปิดทุกวันครับ มีบริการขายหน้าร้านด้วยครับ สนใจติดต่อนะครับ มีพัดลมให้นะครับ พัดลมให้หนึ่งตัว เปิดได้ทั้งคืนแล้วครับ สิบยี่สิบ ชั่วโมงนี้สบายสบาย หลอดไฟนี่ก็เปิดได้ทั้งคืนจนสว่างครับ สามารถใช้เป็นไฟฉุกเฉินในบ้านเราได้ครับ ถ้าเกิดไฟดับไฟฟ้าไม่มีเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ หรือว่าเราจะใช้ตลอดเป็นช่วยประหยัดไฟในบ้านเราได้ ติดรถติดลาไปแคมปิ้งไป นอนนาได้สบายครับ ตรงไหนไม่มีไฟฟ้าใช้ขอแนะนำตัวนี้เลยครับ สนใจติดต่อครับ ที เค โซล่าเซลล์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ห้า หก แปด ขอบคุณมากครับ